สวัสดีครับผมมารุซามะครับวันนี้อยู่กับปืน M870 OpenDot Chrome นะครับคุณผู้ชมครับปืน M870 นะครับเหมาะกับการยิงสู้ระยะประชิดเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับมีประจำการในหน่วยรบพิเศษหลายหน่วยเป็นลูกซองระบบ pump action นะคุณผู้ชมครับ ครับแน่นอนครับว่าเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยเป็นปืนที่ ไม่มีคนเล่นนะครับเล่นยากมากเลยปืน M870 เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลย มันเบาครับไม่ใช่อะไรครับผมยิงใกล้ๆยังไม่ค่อยตายเลยต้องระยะประชิดอย่างเงี้ยเนี่ยใกล้ๆอ่ะแบบว่าถ้าร้อยเต็มเนี่ยยังไม่ตายนะบางทีมันต้อง2นัดขึ้นนะครับเห็นไหมไม่ตายโอ้โห3นัดกว่าจะตายตัวไม่ไหวไม่ไหวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าผมจะฆ่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้หลายด้วยปืนกระบอกนี้นะครับมารับชมกันได้เลยครับโอ้โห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 ถ้ามันจะยิงอย่างนี้นะครับ ผมไม่บอกเลยครับ ไม่เอาพกยิงเลยครับ ไม่ตายอีกโอ้ยเอ้าอุ้ยโดนแทงโดนหน้าไม้ยิงปืนพกคามือแล้วคุณผู้ชมครับ ฝากไว้ก่อน ไอ้หน่วย UDT หน่วยเกาหลี เวลาเล่นปืน M870 นะครับพยายามชาร์จฝ่ายตรงข้ามเข้าไว้นะครับเพราะปืนนี้ต้องใช้ระยะครับระยะประชิดเท่านั้นนะครับดังนั้นจะยิงยากมากเลยปืนนี้ผมบอกไว้ก่อน ปืนนี้นะครับมีดีกว่า Benelli M4 ตรงที่ มันมีความแม่นยำกว่า Benelli M4 นะครับปืนนี้รู้สึกว่าผมจะไม่เห็นความแม่นยำ56นะครับปืนกระบอก M870 นะครับ เฮ้ยตายทีดิโอ้โหมันเห็นไหมครับมันไม่ตายเห็นไหมต้องซ้ำอีกซ้ำกี่นัดก็ไม่รู้กว่าจะตายอ่ะ มันจะเบาไปไหน โอ้โหพกยิงยังดีกว่าครับคุณผู้ชมครับคิดดูอ่ะมันขนาดไหนครับคุณผู้ชมมันยากจริงๆนะครับ ไม่ง่ายเลยกระบอกนี้ผมบอกเลย เอ้ยเอ้ยเกือบแล้ว เสียดาดฟ้าครับเยอะเยอะใช่ไหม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 เฮ้ยไม่ตายเลยยิงเป็น 4-5 นัดต้องเอาพกซ้ำอีกพกเคไฟซ้ำโอ้โหมันแย่จริงๆนะคุณผู้ชม แย่สุดๆครับบอกเลย เบาไปไหนลูกซองฝากทาง SF2 ปรับแก้มันให้หน่อยเถอะครับให้มันยิงแรงกว่านี้ได้ไหมอ่ะ ยิงแรงกว่านี้แรงเกิน100ก็ยังดีครับ นี่มันแรง96กว่าๆมันยังเบาเลยอ่ะไม่ไหวนะมันยิงอ่ะยิงแล้วมันไม่ตายนี่แหละมันติดตรงนี้คนเขาก็ไม่เล่นพอไม่เล่นเป็นไงปืนไปแล้วความนิยมความหลากหลายมีไหมก็ไม่มีความหลากหลายนิยมเกมก็ไม่มีบอกเฮ้ยปืนไม่สมดุลนู่นนี่นั่นบ่นกันอีกอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อันแน่ฮะ เฮ้ย S16 ฝากไว้ก่อน เราไม่ยอมเราไม่ยอม ไอ้หน้าไม้ เดี๋ยวต้องไปตันหน้าใส่มันก่อนเดี๋ยวก่อน อยู่ไหนอยู่ไหน
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
ฝากไว้ก่อนนะเจ้าหน้าไม้เมื่อกี้ยิงเต็มเลยติดกำแพงเลยเมื่อกี้ ผมนี่แค้นนะครับ เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ลูกทีมผมมีอยู่5มีอยู่4คน มันเกิดอะไรขึ้นก็หายไปไหนหมดไม่มีใครมาช่วยผมเลย โดนไป welcome back someone โอ้โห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 น่าจะขนาดนี้ ถ้าจะขนาดนี้
กำลัง reload
ยิงยังไม่ตายเลยโอ้ยเบาไปไหน
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
เฮ้ยอุ้ยโดนชาร์จอีก someone แก้แค้นไม่นอนเลย
เสร็จไปหนึ่ง
แน่ๆ someone อยากมี someone เหรอจ๊ะอ้าวไม่มีอีกไปไหนเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย โอ้มันอยู่ข้างบนไม่ใช่อีก
เก็บไปหนึ่ง
ต้องตรงนู้นครับคุณผู้ชมครับไม่ตายอีกไกลๆจะเอาอะไรไปกินเขาเนี่ยโอ้โห
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
เดี๋ยว ชาร์จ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 วิ่งชาร์จวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จโอ้โหตายคู่หนักไปไหนจะยากไปไหนปืนกระบอกนี้ เฮดไลท์ครับ เฮ้ยไปไหนไปไหนตอมวันตอมวันไปไหนหัวแตกไป โดนไปสิโฟนิกย่า
กำลัง reload
โดนไปสิเจอลูกซองหน่อยเป็นไง ไปเร็วไปเร็วไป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  ได้สวย
ยิงได้สวย ทราบค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวมารุสามารถจัดการให้ เฮ้ยเฮ้ยแอบไว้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  มันยังไม่เห็น มีงี้ด้วย โดนไป double kill ยังไงยังไงยังไงโดนดิโดนดิไม่โดนโอ้ยกระสุนหมด7 นัด โอ้ยยิงยากกว่าแล้วครับเนี่ยคุณผู้ชมครับ สุดๆไปเลยครับ ไปเร็วไปเร็วมัวรออะไรอยู่หน่วยยูทีโอ้โหเต็มเลยเฮ้ยหน้าไม้หน้าไม้ หน้าไม้โอ้โห double kill เปลี่ยน
Reload.
มันพยายามบรรจุกระสุนไว้นะครับเล่น M870 พอเวลาแบบสถานการณ์เงียบสงบแล้วไม่เจอจุดปะทะก็หาที่หลบแล้วก็เปลี่ยนกระสุนแบบใส่เพิ่มกระสุนเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่แค่7 นัดเท่านั้นปืนพวกนี้มันจะยิงยากครับแล้วกว่ามันจะตายกระสุนต้องเยอะไว้ก่อนนะครับ7 นัดให้ครบเลย
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
reload กระสุนให้ครบก่อนแล้ว7 นัด เพราะว่าบางที5 นัดมันยังไม่ตายเลยบางทีไกลๆเนี่ยเฮ้ย โอ้ผมนี่เปลี่ยนเลยครับปืนพกยังยิงไม่ตายเลยครับคิดดูว่าคุณผู้ชมครับมันอนาถขนาดไหนครับคุณผู้ชม แน่โอ้โหเนี่ยเห็นไหมไม่ตายเห็นไหมบอกเลย ไม่ไหวไม่ไหวปืนยิงยากมาก แน่แน่ M16 หัวแตกไป
เยี่ยมมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาลูกซองเรามาครับ
Reload.
คิดจะเอาลูกซองมายิงผมเหรอฝันไปก่อน ฝันไปก่อน เฮ้ยหน้าไม้หน้าไม้เขาท้าดวลเราไม่มีหน้าไม้เราลูกซองมายิงโอ้โหลูกซองอะไรที่ดูเขาต่อให้หน้าไม้ผมยิงไม่ตายเลยอ่ะโอ้โห
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
จะแย่ย่ำแย่ไปไหนครับเนี่ยโอ้โหบอกเลย โอ้โหดูดิขนาดนี้ยังไม่ตายเลยครับคุณผู้ชมครับมันเบาขนาดไหนอ่ะปืนมันแบบมันเบาจริงๆอ่ะ โอ้โหไหวบอกเลย
กำจัดไปหนึ่ง
ตรงทางใต้ดินนี่แหละเดี๋ยวมันต้องมานั่นเห็นแขนแดงๆเห็นแล้ว แล้วเขาก็โดลูกซองเราไปครับคุณผู้ชมครับ แน่แน่แน่รู้นะจ๊ะว่าแอบตรงนั้นน่ะแอบข้างหลังน่ะ นี่ไงไม่ทันเห็นไหมหยิบปืนลูกซองไปอาถรรพ์ครับยิงไม่ตายครับปืนลูกซอง
ว่างระเบิดไปแล้วว่างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โหขนาดเขาต่อให้หน้าไม้เรายังแย่เลยครับคิดดูว่ามันหยามกันมากเลยอ่ะต่อให้หน้าไม้ผมยิงไม่ตายลูกซองยิงสู้กับหน้าไม้ มันจะยากไปไหนเฮ้ยไปไหนไปไหนซอมวันซอมวันซอมวันตามีซอมวันนะได้ไม่นะโอ้โหดับแดดดิ้นนอนดิ้นเดี๋ยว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 โอ้โหเต้นแล้วเต้นกา ฝากไว้ก่อน เฮ้ยโอ้โหเห็นไหมยากไหมครับคุณผู้ชมครับปืนลูกซองโอ้โหยิงน่าเล่นกับยศน้อยๆนะครับเนี่ยเล่นยศเยอะจะขนาดไหนปืนลูกซองโอ้ย เบาจริงๆครับผมก็ไม่รู้นะว่าปืนลูกซอง SF2 ปืนกระบอกไหนที่แบบน่าเล่นนะผมไม่รู้นะผมเห็นบอกว่าน่าจะเป็น saiga ครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะปืน saiga โอ้ยตายเลยดับแดดดิ้นเลยคุณผู้ชมครับ เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ถูกโจมตี
ก็ผมก็อยากจะบอกเอเดว่าก็เอาลูกซองเข้ามาก็ดีเหมือนกันเนาะลูกซอง saiga อะไรเงี้ยเปลี่ยนมั่ง
เก็บไปหนึ่ง
ผมไม่เห็นปืนมันอัปเดตมานานแล้วนะครับ
ศัตรูจอม
พยายามอัปเดตมั่งนะครับ SF2 ครับอย่าเงียบเฮ้ยระเบิดระเบิดเปลี่ยน
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
ปฏิบัติการไม่สำเร็จตามแผนภารกิจล้มเหลว
โอ้ไม่ไหวคุณผู้ชมครับผมรับมือไม่ไหวจริงๆครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมฆ่าไปทั้งหมด30ตาย15นะครับก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปผมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ